เรียน
มัธยมวัดสิงห์
และธีวราซึ่งมาจากโรงเรียน
ตาคีประชาสรรค์ค่ะ
ครับจังหวัด
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์และผู้ชมในห้องส่งนะครับในระดับชั้นมัธยมปีที่สี่ก็สามารถ ร่วมแข่งขันได้โดยการแข่งขันสามโจทย์นะครับในห้องส่งเอาโจทย์แรกเป็นหลักนะครับ ใครก็ตามระหว่างนนทเนศกับธีวราใครได้สองโจทย์จะเป็นผู้ชนะไปนะครับถ้าได้กันคนละหนึ่งต้องตัดสินกันด้วยโจทย์ที่สามรอบชิงชนะเลิศนี้นักเรียนตั้งโจทย์ขึ้นมานะครับถ้ามีศูนย์สองตัวตั้งใหม่มีศูนย์หนึ่งตัวเอาไว้อย่างเดิมนะครับไม่เปลี่ยนคำตอบที่เราต้องการเป็นเลขสามหลักเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเลขต่ำก็ได้และเป็นเลขที่สูงมากก็ได้นะครับพร้อมแล้วตั้งโจทย์ชิงชนะเลิศโจทย์ที่หนึ่งครับ ขออีกทีครับ เจ็ดแปดแปดสามสามนะครับใช้หมดทุกตัวและคำตอบที่เราต้องการเป็นเลขสามหลัก แปดร้อยสิบสามครับเป็นเลขค่อนข้างสูงแปดร้อยสิบสามหรือใกล้เคียงที่สุดนะครับนนทเนศคนที่หนึ่ง มีคำตอบให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับแล้วเขียนวิธีการทำได้ เวลาเฉลยจะได้ไม่ชะงักนะครับเพราะถ้าชะงักหรือเริ่มต้นใหม่ก็จะต้องให้โอกาสคนที่สอง มีเวลาสามสิบวินาทีต่อโจทย์นะครับกรณีที่คนแรกเฉลยพลาดคนที่สองจะมีโอกาสได้เฉลยเสมอ แปดร้อยสิบสามหรือใกล้เคียงที่สุด เฉพาะคำตอบนนทเนศได้เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยสิบครับ
แปดร้อยสิบธีวรา ได้หรือยังครับ
ยังค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ต้องผ่านนะครับนนทเนศเฉลยครับแปดร้อยสิบ
แปดคูณแปดถอดรูทเหลือแปดครับ
แปดคูณแปดถอดรูทเหลือแปดครับ
สามกำลังแปด square root หนึ่งครั้งเหลือสามกำลังสี่แปดสิบเอ็ด
อีกทีสิครับ
สามกำลังแปด
สามกำลังแปด
ถอด square root หนึ่งครั้ง
ถอด square root เหลือ
สามกำลังสี่
สามกำลังสี่
แปดสิบเอ็ด
ครับ
เจ็ดบวกสามเป็นสิบ
เจ็ดบวกสามเป็นสิบ
แปดสิบเอ็ดคูณสิบได้แปดร้อยสิบค่ะ
คูณกับสิบ แปดสิบเอ็ดคูณสิบได้แปดร้อยสิบนะครับนนทเนศได้โจทย์ที่หนึ่งไปครับ ถ้านนทเนศได้โจทย์ที่สองก็จะเป็นผู้ชนะไปแต่ถ้าธีวราได้โจทย์ที่สองต้องตัดสินกันด้วยโจทย์ที่สามนะครับถ้าพร้อมแล้วตั้งโจทย์ที่สองครับ เก้า เก้า แปด สาม หนึ่งนะครับเก้า เก้า แปด สาม หนึ่งคำตอบที่เราต้องการ นั่นคือหนึ่งร้อยสามสิบหกครับ เมื่อกดออดต้องมีคำตอบให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับในห้องส่งขอเชิญเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ประพันธ์ตันตินามสกุลตันติยานุวัฒน์ครับ
ประพันธ์ตันติยานุวัฒน์นะครับ เมื่อครู่นี้คิดได้เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยสิบสี่ครับ
แปดร้อยสิบสี่เดี๋ยวเตรียมพร้อมเฉลยนะครับเดี๋ยวจะให้คิดเพราะว่าคิดได้ดีกว่าในห้องส่งอีก เดี๋ยวขอดูให้ทางนี้ได้คิดและเฉลยโจทย์ชิงชนะเลิศกันก่อนเราต้องการหนึ่งร้อยสามสิบหกหรือใกล้เคียงที่สุด นี่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สี่มาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ เฉพาะคำตอบนนทเนศได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบหกค่ะ
ได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสามสิบหก
หนึ่งร้อยสามสิบหกทีวรา
ร้อยสิบเจ็ดค่ะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกเฉลยก่อนครับ
เก้าบวกสามเป็นสิบสอง
เก้าบวกสามเป็นสิบสอง
square root เก้าได้สาม
square root เก้าอีกตัวหนึ่งได้สาม
สามลบหนึ่งเท่ากับสอง
สามลบหนึ่งได้สอง
สิบสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
สิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ลบแปดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหก
ลบแปดได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบหกนนทเนศเป็นแชมป์ของสัปดาห์นี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนนทเนศด้วยนนทเนศเป็นนักเรียนจากโรงเรียน
มัธยมวัดสิงห์
มัธยมวัดสิงห์นะครับแล้วก็ ในห้องส่งของเราเมื่อครู่นี้นะครับเราต้องการแปดร้อยสิบสามนนทเนศซึ่งเป็นแชมป์เขาคิดได้แปดร้อยสิบ แต่ว่าแต่ว่าประพันธ์บอกว่าคิดได้แปดร้อยสิบสี่ห่างเพียงหนึ่งนนทเนศเขาห่างตั้งสองนะครับเพราะฉะนั้นประพันธ์ลองเฉลยสิครับคิดได้ยังไงแปดร้อยสิบสี่
สามกำลังแปด square root หนึ่งครั้งเหลือสามกำลังสี่
สามกำลังแปด square root หนึ่งครั้งเหลือสามกำลังสี่ครับ
เท่าเท่ากับแปดสิบเอ็ดครับ
เท่ากับแปดสิบเอ็ดครับ
ลบเจ็ดเหลือเจ็ดสิบสี่ครับ
ลบเจ็ดเหลือ
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ
แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดครับ
แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสี่คูณสิบเอ็ดเท่ากับแปดร้อยสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่คูณสิบเอ็ดได้เท่ากับแปดร้อยสิบสี่เก่งมากครับปรบมือให้ประพันธ์ด้วยครับ เดี๋ยวครับประพันธ์เป็นนักเรียนจากโรงเรียน
มัธยมวัดสิงห์ครับ
มัธยมวัดสิงห์นั้นรู้จักไหมรู้จักนนทเนศหรือเปล่า
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักเลยแล้วไม่ไม่เข้ามาแข่งแทนนนทเนศ
นนทเนศเขาเก่งกว่าครับ
เอางั้นเหรออ๋อแต่ว่าเราคิดได้ดีกว่านะในในโจทย์เมื่อครู่นี้ปรบมือให้กับประพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราก็ได้เห็นความเก่งของนักเรียนนะครับในระดับชั้นมัธยมปีที่สี่นะครับเราก็ จะเชิญมัธยมปีที่ห้ามาในรายการนี้ต่อไปในสัปดาห์หน้าแต่ข้อสำคัญเป็นอย่างนี้ครับทางเครือซีเมนต์ไทยนั้นมีโครงการที่จะเอานักเรียนที่ที่เก่งเนี่ยที่